มนต์ขลังเมืองแม่กลอง วิชาหัวใจพระยายมกับคนโกงความตาย หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม มนต์ขลังของเมืองแม่กลอง เป็นวิชาที่สามารถต่อรองกับความตายได้ คำว่าต่อรองใช่ว่าจะห้ามความตายไม่ให้เกิดขึ้น แต่เป็นการยืดเวลาให้มรณการที่จะมาถึงนั้นผ่อนผันเวลาออกไป เรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ท่านได้รับฟังนี้ เกิดขึ้นเมื่อราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จากคำบอกเล่าของคุณปู่ใช้ไทยอนุกูล ช่วงเวลาที่ท่านเล่าเรื่องนี้ ท่านมีอายุได้ราว เก้าสิบ ปีเศษ ท่านผู้นี้เดิมสมัยแข็งแรง นอกจากอาชีพหลัก คืออาชีพเกษตรกร ท่านยังมีอาชีพสำรองอีก คือต้มเหล้าป่า สมัยนั้นปู่ใช้เล่าว่า สมัยนั้นบ้านเมืองยังไม่เจริญ เรื่องต้มเหล้าไม่ใช่เรื่องแปลก ปู่ใช้เป็นคนค่อนไปทางนักเลงไม่ยอมคน และใจถึงเพื่อนฝูงมาก ชอบเรื่องคาถาอาคมและของขลังพอสมควร เรื่องในแถบแม่กลอง บางนกแขวก ดำเนิน บางแพ ไปจรดเมืองเพชร ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเสียงของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม เพราะท่านเก่งทั้งทางเหนียวคงและเมตตามหานิยม ศิษย์ท่านมีมาก ซึ่งภายหลังล้วนเป็นยอดคณาจารย์ทั้งสิ้น เรื่องอิทธิคุณของหลวงพ่อคงนั้นมีมาก เพราะท่านชอบเสาะแสวงหาครูดี ทั้งออกท่องเที่ยวธุดงค์ไปศึกษาวิชาตามสำนักต่างๆ ในวาระนี้ขอกล่าวถึงวิชาหนึ่งที่หลวงพ่อคง ท่านทำได้ขลังและเด็ดขาดมาก คือวิชามงคลสวมคอคนป่วย หลายท่านคงว่ามงคลแบบนี้ก็ไม่แปลก เพราะพระเกจิอาจารย์ทั่วไปก็ทำได้ แต่มงคลของหลวงพ่อคงที่นำมากล่าวนี้ ท่านจะเสกทำเฉพาะเมื่อมีผู้มาขอเท่านั้น และคนป่วยที่จะสวมมงคลของท่าน จะเป็นเฉพาะผู้ป่วยอาการหนักใกล้ตายเท่านั้น วิชาเสกมงคลของหลวงพ่อคงนี้เรียกว่า วิชาหัวใจพระยม อันหมายถึงหัวใจของพญายมราชนั่นเอง วิชานี้ไม่ทราบว่าท่านเรียนมาจากสำนักใด แต่ที่รู้ชัดและเห็นผลเด็ดขาดว่า หากศิษย์หรือชาวบ้านระแวกวัด บ้านใดมีผู้ป่วยใกล้ตาย หรือบรรพบุรุษซึ่งนอนป่วย รอการมาของลูกหลานให้พร้อมหน้า พ่อแม่ที่รอลูกมาดูใจให้เป็นครั้งสุดท้าย บ้านใดมีผู้ป่วยในกรณีที่ดังกล่าวมา ลูกหลานก็จะมาขอมงคลจากหลวงพ่อคง ซึ่งมงคลที่ว่านี้ หลวงพ่อคงท่านจะไม่ทำพร่ำเพรื่อ ท่านจะถามถึงเหตุผลกับผู้ที่มาขอ ถามทั้งอาการและวันเดือนปีเกิดของผู้ป่วยนั้นก่อน ท่านจะคำนวณตรวจดูก่อนว่าเห็นสมควรช่วยเหลือหรือไม่ หากรายใดหลวงพ่อคงท่านทำมงคลให้ไปสวมคอก็น่าแปลก ที่คนป่วยรายนั้นจะมีอาการทรงตัวอยู่ จนลูกหลานมาพร้อมหน้า หรือทำการสั่งเสียจนครบถ้วนได้ทุกรายไป สำหรับมงคลสวมคอผู้ป่วยนี้ หลวงพ่อคงท่านสั่งกำชับว่า เมื่อผู้ป่วยได้ทำในสิ่งที่ปรารถนาครั้งสุดท้ายสมใจแล้ว ลูกหลานต้องถอดสายมงคลนี้ออกทันที แล้วนำมาคืนหลวงพ่อคงท่าน เพื่อวิญญาณจะได้ออกจากร่างเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ ซึ่งทุกรายก็ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านอย่างเคร่งครัด ต่อมามีเศรษฐีรายหนึ่งเป็นผู้มีสมบัติและลูกหลานมาก เมื่อล้มป่วยใกล้ตาย ลูกหลานยังมาไม่ครบ ผู้ป่วยมีความห่วงใยที่ตนยังไม่ได้จัดการเรื่องสมบัติ ทั้งลูกหลานหลายคนก็ไปทำการค้าขายต่างเมือง ลูกหลานปรึกษากันแล้วจึงมาขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อคง ซึ่งท่านก็เมตตาทำมงคลสวมคอไปให้ ต่อมาเมื่อเศรษฐีสั่งเสียลูกหลานครบถ้วนดีแล้ว พวกลูกหลานเกิดความอาลัย ไม่ยอมถอดมงคลที่สวมคอออก เศรษฐีซึ่งนอนป่วยอยู่ดูอาการมีแต่ทรุดหนักลงเรื่อยๆ ดูแล้วยังไงก็ไม่น่าจะรอด แต่น่าแปลกที่คนป่วยที่นอนนิ่งมาหลายวันนั้นไม่ยอมขาดใจ ยังคงนอนหายใจรวยระรินอยู่บนที่นอน ส่วนร่างกายซูบผอมลงจนเหลือหนังหุ้มกระดูก ใบหน้าตอบลูกตาโบดูน่าสมเพชเวทนายิ่งนัก เวลาผ่านไปหลายวัน หลวงพ่อท่านไม่เห็นมีใครนำมงคลมาคืน จนคืนหนึ่งหลวงพ่อคงท่านเห็นชายนุ่งผ้าแดง มานั่งคุกเข่าพนมมือ ทั้งบอกเรื่องราวที่เขาไม่อาจนำดวงวิญญาณของเศรษฐีไปได้ เพราะท่านเสกมงคลสวมคอให้เศรษฐีผู้นี้อยู่ รุ่งเช้าหลวงพ่อคงท่านรีบไปที่บ้านเศรษฐี ตรงขึ้นไปบนเรือน เข้าไปที่ห้องนอนของเศรษฐีซึ่งนอนป่วยอยู่ ร่างเศรษฐีซึ่งซูบผอมมีกลิ่นคล้ายศพตายซาก แต่ยังมีลมหายใจซึ่งนอนอยู่เบื้องหน้า ท่านยืนสงบนิ่งคล้ายแผ่เมตตาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงก้มลงล้วงหยิบสายมงคลออกจากคอเศรษฐี ท่านเก็บสายมงคลแล้วหันหลังกลับเดินลงเรือนทันที พวกลูกหลานที่เห็นก็ได้แต่ก้มกราบไหว้ด้วยน้ำตา ด้วยรู้ความผิดของพวกตน เมื่อท่านลงเรือนแล้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของเหล่าลูกหลานเศรษฐีดังตามหลังมา แสดงว่าบัดนี้ท่านเศรษฐีได้สิ้นใจลงแล้วตามกฎแห่งธรรมชาติ นับแต่นั้นมาหลวงพ่อคงท่านไม่ยอมทำมงคลสวมคอชนิดนี้ให้ใครอีกเลย และไม่เคยปรากฏในยุคต่อมาว่ามีศิษย์ของท่านรูปใดได้สืบทอดวิชานี้ กฎแห่งกรรมกฎของธรรมชาติไม่มีผู้ใดฝืนไปได้ แม้นอาคมอันเข้มขลังก็ไม่อาจฝืนกฎข้อนี้ได้ ดังท่านเศรษฐีผู้มีเงินทองมากมาย ก็ไม่อาจนำสิ่งใดติดตัวไปได้ สมบัติที่หามาทั้งชีวิตสุดท้ายนำมาซึ่งทุกข์ เป็นภาระและความทุกข์ทรมานแก่ตนในวาระสุดท้ายอีก ในความเป็นจริงสิ่งที่จะติดตัวเราไปด้วย หลังสิ้นสุดลมหายใจมีเพียงบุญกับบาปเพียงเท่านั้น ที่จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ พระคาถาบูชาหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง เพชรคงคัง ธัมมัง เพชรคงคัง สังฆัง เพชรคงคัง พุทธังมาเรโส ธัมมังมาเรโส สังฆังมาเรโส พระคาถาบูชาหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม จังหวัดสมุทรสงคราม ท่านเป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั่วประเทศ เหรียญหลวงพ่อคงเป็นหนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคี หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ท่านเป็นพระมหาเถราจารย์ชื่อดัง ในยุคสงครามอินโดจีนพระเครื่อง เครื่องรางของขลังที่ท่านสร้าง ล้วนแต่มีประสบการณ์สูงมาก เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ติดหนึ่งในเหรียญยอดนิยมของเมืองไทย ลูกอมหลวงพ่อคงตะกรุดต่างๆ ล้วนเป็นที่นิยมมาก ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ